พี่แสงรู้ มาคุยกับบรรลือศักดิ์ยอดยิ่งยง กัปตันทีมเลยซิตี้ พูดถึงเกมล่าสุดออกไปเยือนร้อยเอ็ดยูไนเต็ด โดยชนะมาแบบฉิวเฉียดสองประตูต่อหนึ่งถามถึงความรู้สึกครับ
เป้าหมายของเราคือต้องสามแต้มครับ คือมันมีข้อแม้ว่าทำยังไงให้ได้สามแต้ม เราก็ทำตามข้อแม้มา ถึงรูปเกมจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่สามแต้มก็ก็ตามเป้าครับ
เอ่อความคาดหวังเกมวันอาทิตย์นี้ครับ
สำหรับสำหรับแมตช์แมตช์ต่อไปวันอาทิตย์นี้ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับสามแต้มให้เมืองเลยเหมือนเดิม
ฝากอะไรถึงแฟนคลับบ้าง
อยากให้มาเชียร์กันเยอะๆครับ
กับชัยกรมาศสงครามกองหน้าอีกหนึ่งคนของเลยซิตี้ อาร์-แอร์ไลน์เอฟซีพูดถึงฟอร์มตัวเองล่าสุด
ก็ไม่ประทับใจเท่าไหร่ครับ เพราะเกมมันเป็นเกมที่กดดันมากว่าเราเป็นทีมทีมนำก็จริงแต่ทุกทุกนัดต้องสามแต้มครับ ก็เลยออกมากดดันมาก
เอ่อความคาดหวังในฟอร์มของตัวเองในฤดูกาลนี้ครับ
ก็ทำให้ดีทำให้เต็มที่ทุกนัดครับ
เอ่อเกมวันอาทิตย์นี้เจอกับสกลนคร ให้ความหวังอะไรกับแฟนคลับเลยซิตี้บ้าง
อ่าก็สามแต้มอย่างเดียวครับ
เอ่อผลงานของตัวเองจะยิงประตูไหม
ก็ก็ต้องดูก่อนว่าได้รับโอกาสลงไปเล่นหรือเปล่าครับ ครับผม
ฝากอะไรถึงแฟนคลับบ้างครับ
ก็ขอให้แฟนคลับทุกคนติดตามแล้วก็ช่วยเชียร์กันเยอะๆครับ เพื่อจะได้นักฟุตบอลจะได้มีกำลังใจครับ
ครับ ขอบคุณครับ